Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์
เมาส์
เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
What the Health เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
และคุณผู้ฟังนะคะยังอยู่กับระมนคนสวยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เป็นเรื่องที่เข้าตัวอีกแล้วเอาจริงๆพี่ขิมนี่ตั้งแต่สัมภาษณ์มายังไม่มีอันไหนที่ไม่เข้าตัวเลยนะ
อืม <laughs> ป้ายยาตัวเองได้ทุกอี
เหมือนเป็นทุกโรคแล้ว
พี เลยอ่า
ใช่เหมือนแบบว่าเป็นทุกโรคแล้ว ซึ่งโรคนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นโรคหรือเปล่าด้วยนะแต่เป็นสิ่งที่ระมนเป็น
อ่า ค่ะ
ก็คือเวลาที่ระมนออกกำลังกาย เวลามีเหงื่อออก จะต้องขึ้นผื่นคันตลอดเวลาหรือที่เราเรียกว่าแพ้เหงื่อตัวเองนั่นเอง
อืม เออ
หรือคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แพ้มโน
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆดูเหมือนผู้ใหญ่ก็เป็นได้เด็กก็เป็นได้นะ เพราะลูกพี่ก็เป็นเหมือนกันอืมอือหือ
อ้าวเหรอคะแหมแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ คุณผู้ฟังคะว่าในเรื่องของแพ้เหงื่อตัวเอง เพลียใจค่ะ แพ้ภัยเหงื่อตัวเอง คือชนะทุกคนไง ยกเว้นเหงื่อตัวเองอย่างงี้
ใกล้ตัวมาก
จริง อ่ะวันนี้ค่ะพี่ขิมขา
จ้ะ
เรามันคงต้องแบบซักไซเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
เรามีใครมาพูดคุยกับเราคะวันนี้
ค่ะ เราอยู่กับแพทย์หญิงพัชระหทัยไกรศักดิ์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคผิวหนังโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ คุณหมอคะ ระมนเรียกคุณหมอสั้นๆว่า
หมอออน
หมอ
คุณหมอออน
ค่ะ
ออน
ค่ะ
นะคะ คุณหมอออนอันดับแรกเลยค่ะ ขอถามก่อนเลย เป็นความเชื่อที่ได้ยินกันมา แล้วก็เชื่อเองด้วยว่าการที่เราแพ้เหงื่อตัวเองเนี่ย คือเหงื่อของเราเป็นพิษเหรอคะ
คือจริงๆแล้วในในตามตำราอย่างเงี้ยแพ้เหงื่อมันไม่ได้มีคำจำกัดความว่าแพ้เหงื่อจริงๆหมอคิดว่าแพ้เหงื่ออาจจะเป็นความเข้าใจผิดมากกว่าแพ้เหงื่อในความหมายของหมอที่หมอเข้าใจนะมันควรจะเป็นแค่ภาวะที่เรียกว่า irritant contact dermatitis คือภาวะที่เกิดจากการระคายเคืองจากเหงื่อเหมือนกับผิวเราไม่พร้อมแล้วเราก็ไปโดนเหงื่อเราทำให้เกิดผื่นมากขึ้นหรือว่าเหงื่ออาจจะทำให้เกิดอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ภาวะผื่นผิวหนังอักเสบจากการระคายเคืองอาจจะเป็นภาวะผดร้อนที่เจอได้ในเด็กๆเวลาอากาศร้อนแล้วก็มีผื่นขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเกลื้อนที่เป็นดวงขาวๆอันนั้นน่ะก็มีความสัมพันธ์กับเหงื่อเหมือนกัน
อืม อืมก็
อ๋อนั่นแสดงว่าคำว่าแพ้เหงื่อจริงๆมัน
มันไม่มีมันไม่ได้มีใน
มัน
medical term ว่าแพ้เหงื่อคืออะไรแต่หมอว่าเหงื่อกระตุ้นให้ภาวะต่างๆเป็นเยอะขึ้นมากกว่า
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
อืม
เป็นอาการกว้างๆ ว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
ใช่คือเหมือนกับว่าเหงื่อทำให้เกิดการระคายเคืองแต่ว่าเหงื่อเป็นพิษมาทำให้เกิดแอนติบอดีแล้วมีผื่นขึ้นอาจจะไม่ใช่จากแบบนั้นคือไม่มีใครเกิดมาแล้วแพ้เหงื่อโดนเหงื่อตัวเองไม่ได้แต่ว่าผิวของคนคนนั้นเขาไม่พร้อมที่จะโดนเหงื่อของเขามากกว่า
อื
ก็คือบอบบางนั่นเอ
ม
อ่า
ง
อาอย่างนี้ใครเป็นได้บ้างคะ
ใช่ผิวบอบบาง
อย่างที่เมื่อกี้ถามคือผู้ใหญ่ก็เป็นได้ เด็กก็เป็นได้ถูกไหมคะ
อุ๊ยจริงๆเป็นได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว เอ่อ แพ้เหงื่อก็เกิดได้ตั้งแต่คนที่เป็นเขาเรียกว่า atopic dermatitis หรือว่าผื่นโรคภูมิแพ้ผิวหนังที่ส่วนใหญ่จะเจอกันในเด็กๆอะค่ะ คนพวกเนี้ยเขาก็จะมีผิวเขาจะ ตัว moisturizer ที่เขาจะสร้างด้วยตัวเองอะเขาสร้างได้ไม่ดี เกราะของผิวของเขามันไม่ดีพอ ซึ่งพวกเนี้ยมันถ่ายทอดตามพันธุกรรม คนพวกเนี้ยเขาก็จะมีผิวที่แห้งกว่าปกติ เขาก็เลยทำให้เหงื่อก็จะทำให้เกิดปัญหามากกว่าคนปกติ
ค่ะ
หรือแม้
อืม
แม้เอ่อนอกจากเด็กที่เป็น atopic แล้วก็จะเป็นคนที่สูงอายุที่ตัวแบบพอพอหมดฮอร์โมนเงี้ยเอสโตรเจนน้อยลง มอยส์เจอไรเซอร์สร้างได้น้อยลง ผิวก็แห้งมากขึ้น พอผิวแห้งปุ๊บไปโดนเหงื่อ เหงื่อก็เลยทำให้เกิดผื่นมากขึ้น
อื
ค่ะแต่คุณหมอมองหน้าดิฉันคือดิฉันยังไม่หมดฮอร์โมนนะคะ
ม เป็นเด็ก เป็นเด็ก เป็นเด็ก
ดิฉันก็ตกใจเลยตกใจนิดนึงคุณหมอมองหน้าเอ๊ะอยากจะแจ้งคุณหมอให้ทราบดิฉันยังไม่หมดฮอร์โมน
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
โอเค
ถ้าอย่างในเด็ก atopic dermatitis เนี่ย มันก็จะไปสัมพันธ์กับโรคอื่น คือภูมิแพ้ที่อื่นของร่างกายด้วยใช่ไหมคะ
อาถูกต้องเพราะว่าเด็ก atopic dermatitis ส่วนใหญ่ก็จะชอบมาเป็นชุด ก็อะ นอกจากเป็นผื่นแล้วก็จะมาด้วย allergic rhinitis จมูกอักเสบง่าย หรือว่ามี allergic conjunctivitis คันตาเวลาเขามีเจือสิ่งที่เขาแพ้อย่างเงี้ย
อ ม
เขาก็จะมีอาการคัน แล้วก็จะมีผื่นรวมด้วย
อ
อืม
อืม
ืม
แต่จริงๆอาการที่คุณหมอบอกไม่ต้องเด็กนะเพราะตัวละมนเองละมนเป็นคือละมนคันตา
อ
คันตามากคันตามากๆคือตื่นเช้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่เป็นคือตื่นมาแล้วคันตา
ื ม
อ๋
อืมคือจริงๆ
คันตาต้อง
อ
atopic เนี่ยเป็นได้ตั้งแต่
แบบ
คือเป็นในเด็กก็ได้ เป็นในผู้ใหญ่ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ อาการจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นเมื่อ เมื่อ เมื่ออายุเยอะขึ้น แต่ในบางคนก็ยังจะมีความหลงเหลืออยู่
อืม
เด็กบางคนเป็น atopic โหเป็นเยอะเลยตอนเด็กๆ พอโตขึ้นอาการก็จะดีขึ้น บางคนเป็น atopic เป็นผื่นเยอะ พอโตขึ้นมาก็อาจจะเหลือแค่ผื่นที่มือ หรือว่าบางคนก็เหลือแค่ผิวแห้งหรืออย่างเหลือเช่น
อือฮึ
minor criteria ของผื่นผิวหนังโรคภูมิแพ้ผิวหนัง เช่นเส้นลายนิ้วมือชัด หรือว่าขอบตาคล้ำๆลึกๆดำๆเนี่ยก็เป็นทรายของคนที่เป็น atopy
อื
อื
อืม อาจจะไม่
ม
ม
จำเป็นว่าเหลือทั้งหมด แต่ว่าจะยังมีบางอย่างที่หลงเหลืออยู่ ส่วนใหญ่ก็จะแบบผิวแห้งกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะถ้างั้นถามคุณหมอค่ะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างเมื่อเรารู้ว่าเหงื่อเนี่ยมันเป็นต้นเหตุแหละในการที่จะทำให้
อืมอืม
อ่าเป็นหลายๆอย่างค่ะหนูทำยังไงได้ระงับเหงื่อ
อืม <chuckles> ระงับ อ่ะ การระงับเหงื่อก็มีมีตั้งแต่หลายหลาย way ก็อันหนึ่งการใช้ทายา เช่นอลูมิเนียมคลอไรด์ซึ่งส่วนใหญ่เนี้ยมันเป็นส่วนประกอบในพวก deodorant แต่ว่าการใช้อลูมิเนียมคลอไรด์ก็ต้องระวัง เพราะว่าบางทีมันอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ พวกนี้มันก็จะไปบล็อกเหงื่อ
อืม
แต่มันไม่ได้บล็อกได้ถาวร มันก็บล็อกแบบอ่ะช่วงที่ใช้มันก็บล็อกเหงื่อเหมือนกับไม่ให้เหงื่อออก การเหงื่ออ่ะเหงื่อออกไม่ได้ การสร้างเหงื่อก็น้อยลง แต่พอหยุดใช้เหงื่อมันก็กลับมาออกเหมือนเดิม หรือวิธีที่สองที่ใช้กันคือการฉีดโบทูลินุมท็อกซิน
อ๋ออืม
ฉีดโบท็อกซ์เข้าไปเพื่อระงับการสร้างเหงื่อ แต่อะมันก็เหมือนกัน มันก็ระงับได้แค่ ชั่วคราว พอเราโบท็อกซ์หมดฤทธิ์หกเดือนก็ต้องฉีดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เอาคุณหมอถ้าอย่างนี้มันไม่มีผลนะคะถ้าเกิดว่าคือเราก็ความเชื่ออีกแล้วนะคะว่าคือการออกสมมติอะละมนเป็นคนออกกำลังกายแหละละมนต้องออกกำลังกายพอออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยพอเรามีเหงื่อไงใช่ไหม
อืม
คัน
พอเรามีเหงื่อคัน
อืม
อ่า
คันมาก
แล้วคือจะใช้ชีวิตยังไงใช่เปล่า
ใช่ทีนี้ถ้า
อ่ะ
เออ
เกิดว่าเราอย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดว่าเราสมมติถ้าเราทานยาหรือเราทายาระงับเหงื่อมันจะไม่มีผลกับเราอะค่ะว่าแบบมันไม่เบิร์น
โอ้มัน
อื
มัน
มันแบบขังอยู่ข้างในอย่างเงี้ย
ม
จริงๆเนี่ยเวลาเหงื่อออกค่ะ มันก็ออกได้ในหลายตำแหน่ง เราก็จะแบ่งเป็น eccrine gland apocrine gland ทีเนี้ยส่วนใหญ่ที่เราระงับเหงื่อกันที่เราฉีดกันจะเป็น apocrine gland คือกลิ่นที่รักแร้ที่ตัวเหงื่อที่รักแร้มันทำให้เกิดกลิ่นตัวบวกแบคทีเรีย
จักแร้ อ่า
แต่ถ้าเหงื่อตรงอื่นอย่างหน้าผากมือหรือตรงอื่นก็ออกไปไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ อ๋อก็คือแสดงว่าที่คุณหมอพูดนั่นก็คือการระงับเหงื่อที่จุดรักแร้
อืม
บางจุดเท่านั้น
อ่าใช่
อ่า
อ
จะเป็น
แต่จุด
า
apocrine gland มากกว่า
อื่นๆอ๋อโอเคก็แสดงว่าที่หน้าก็ยังปล่อยออกไปที่แขนที่ขาที่ตัวก็ยังปล่อย
อืม
ใช่
ออกไปเรื่อย
แต่ถ้าสมมติว่าเราคันจากเหงื่อเนี่ยค่ะ ทำยังไง ส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำว่าเฮ้ยก็ต้องดูว่าผิวเราพร้อมหรือเปล่า แล้วก็ต้องทำให้ผิวเราพร้อมที่จะไปโดนเหงื่อของเรา ก็คือหนึ่ง ทามอยเจอไรเซอร์เป็นประจำ เลี่ยงการอาบน้ำอุ่น อะไรเงี้ย ถ้ามีผื่นก็ต้องรักษาผื่นให้ดี การทามอยเจอไรเซอร์ก็ต้องมีเทคนิคในการทา เช่นแบบอาบน้ำเสร็จปุ๊บทาเลย
ทาเลยอืม
เพราะมันมี golden period ประมาณ สาม นาที ถ้าสมมติเราแบบอาบน้ำแล้วก็ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ผิวแล้วก็กว่าจะมาทาครีม ครีมมันก็ไม่ได้ดูดซึมได้ดีเหมือนหลังอาบน้ำ
ๆอื
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาบน้ำเสร็จปุ๊บ
ม
ทามอยเจอไรเซอร์ทันที
อืมก็
อ๋อนี่เป็นทริคไม่เคยรู้
อืม
อืม ฟังแล้วเหมือนกับว่าเราต้องปัง ป้องกันทำให้ผิวเราเกราะป้องกันผิวแข็งแรง
อ่าต้อง ต้องสร้างผิวที่แข็งแรงก่อน
อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
แล้วเราจะไปเผชิญกับเหงื่อยังไง
อืม
เราก็ไม่มีทางแพ้เหงื่อ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อาถามต่อ ถามต่อ แล้วสมมุติว่าในกรณีที่ช่วงนั้นผิวมันเกิดว่าไม่แข็งแรง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปเล่นกีฬา พอคันขึ้นมาทำยังไงบ้างคือแบบอืม
ทำยังไงอะ สิ่งที่หมอว่าต้องทำแน่นอนคือต้องอาบน้ำ อาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็โบกมอยเจอไรเซอร์ แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดมีผื่นขึ้นมาเราก็อาจจะต้องใช้สเตียรอยด์ในการรักษา แต่ใดๆก็ตามการใช้สเตียรอยด์ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะว่าการใช้สเตียรอยด์เหมือนอ่ะลดการอักเสบ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วสเตียรอยด์ทาเยอะเกินไป หรือทาแบบความเข้มข้นที่แรงเกินไป ก็ยิ่งทำให้ผิวแห้งหนักกว่าเดิม กลายเป็นผื่นจากสเตียรอยด์ก็มี
อืม ค่ะ
อืมเข้าใจ
แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้กลับบ้านอะค่ะ คือแบบลูกชาย อย่างเงี้ย เล่นแบบ โอ้โฮโทรมกาย
อื
แล้วก็คัน อย่างเงี้ย
ม
คุณแม่ก็เลยใช้วิธีว่า ลูกเอาน้ำแข็งไปถูลูกอย่างได้ไหมอะ?
อาจริงๆก็เป็นวิธีที่ดี ความ ความเย็นเนี่ยเปลี่ยนจากความคันไปเป็นความเย็น เพราะฉะนั้นเขาก็เอามา อ่า น้ำแข็งประคบ หรือใช้คาลาไมน์หรือการบูนอะไรเงี้ย อ่ะ เย็นๆได้ แต่ข้อเสียของพวกนี้บางทีก็ต้องระวัง เพราะว่าคาลาไมน์อะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งทายิ่งแห้ง บางคนเอาทาเป็นประหนึ่งยารักษา
อืม
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ มันก็เป็นแค่แบบระงับอาการคันแค่ชั่วคราว
อืมงั้นถ้างี้ถามวิธีละมนก็คือเวลาออกกำลังกายเสร็จบางที่เนี่ยเราอาบน้ำไม่ได้จริงๆแหละหรือว่าเรา
อื ม
อืม
มีอะไรที่แบบด่วนจริงๆเราต้องรีบไปเราอาบน้ำไม่ได้เราใช้ผ้าเย็นเช็ด
ผ้าเย็นเช็ดก็ได้ หมอว่าเช็ดได้ไม่มีปัญหา เอาผ้าเย็นประคบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วย
ใช่ใช่
calm down ได้ แต่ก็ใดๆก็ตามก็ต้องกลับไปอาบน้ำแล้วโบกมอยเจอไรเซอร์
อื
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 มเข้าใจทีนี้ถามคุณหมอค่ะถามด้วยตัวเองอันนี้เป็นโรคที่แบบเป็นเองจริงๆสนใจมากแล้วถ้าเกิดว่าเวลาคันนะอย่างละมนละมนไม่ได้เป็นไม่ได้คันแค่เฉพาะตรงรักแร้หรือตามข้อพับ
มอือหือ
อืม
แต่แม้กระทั่งตรงหน้าอกหรือตรงข้างหลัง
บางทีแบบคออะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
คอขึ้นผื่นหมดเลยสมมุติว่าเราออกกำลังกายเนี่ยแล้วเราทิ้งไว้สักประมาณสิบห้านาทีสมมติเราออกเสร็จเหงื่อออกแล้วยืนเมาส์กับเพื่อนให้เหงื่อแห้งเพื่อไปอาบน้ำเนี่ยขึ้นเลยทันที
ถ้าเป็นผื่นแบบนั้นอาจจะต้องคิดว่าเอ๊ะมันเป็นผดร้อนหรือเปล่าผดร้อนเขาเรียกว่าภาษาที่ในเทอมเราจะเรียกว่า miliaria นะคะทีเนี้ย miliaria ก็มีทั้งเอ่อเป็น miliaria ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นขั้นไหน miliaria เนี่ยเกิดจากความผิดปกติของท่อเหงื่อที่ทำให้ขับเหงื่อออกไปไม่ได้ก็เลยทำให้เกิดผดร้อนขึ้นเหมือนในเด็กๆที่เราเจอคนไข้ชอบเป็นผดร้อนอย่างเงี้ยซึ่งวิธีจริงๆผดร้อนหายได้เองแต่เราต้องเปลี่ยน environment คือเหมือนอ่ะเอาผ้าเย็นประคบเปลี่ยน environment ตรงนั้นให้มันหายไปเพราะบางครั้งถ้าสมมติว่าผดร้อนปล่อยให้มันเป็นเยอะๆมันมีการอักเสบตามมาได้อย่างเงี้ยค่ะกลาย
อืม ใช่ใช่ใช่เพราะบางที
อืม
เป็นตุ่มหนองตุ่มอะไรอย่างเงี้ย
มันจะ burn ใช่ มันจะขึ้นเป็นผื่นแดงอักเสบเล่ย
ใช ซึ่งก็อันนั้นคือเปลี่ยน environment เอาผ้าเย็นประคบช่วยได้ซึ่งพวกนี้ก็ต้องรักษา
ค่ะ อ๋อ ตายแล้ว
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะเจอในเด็กๆ
ลูก นี่ไงกำลังจะพูดเลยอ่ะพี่ขิม
ละมอนเดี๋ยวเข้าวัยรุ่นก็อาจจะดีขึ้นคุณหมอบอกเมื่อกี้นี้
<laughs> กำลังจะพูดเลยแล้วเป็นจริงๆนะคือโรคนี้คือเป็นจริงๆแล้วกำลังจะพูดนี่หนูยังเป็นโรคเด็กอยู่เหรอคะแม้กระทั่งที่คุณหมอบอกว่าตื่นมาคันตาก็ยังเป็นอยู่เรายังเป็นโรคเด็กๆแสดงว่าแบบแบบว่าในร่างกายเราฮอร์โมนยังเด็กมาก
<laughs> เออ อืมอืม เออ ดูน่ารักมากเออ
ทีนี้คุณหมอคะ ถ้าเกิดว่าเราอาบน้ำอยากรู้ว่าครีมอาบน้ำหรือสบู่หรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้เลือกยังไง
เลือกยังไงใช่ไหม
อ่า
สำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้
สบู่อาบน้ำเนี่ยก็เป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสบู่เหลวกับสบู่ก้อนก็ต่างกันสบู่ก้อนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความเป็นเบสค่อนข้างเยอะผิวของเรามีความเป็นกรดนิดๆประมาณ พี เอช ประมาณ ห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้สบู่อาบน้ำที่มีความเป็นกรดเพื่อให้เข้ากับผิวของเราไม่รุนแรงกับผิวของเราก็ควรจะใช้เป็นแบบนี้แล้วก็เลี่ยงพวกที่แบบสบู่อาบน้ำที่อาบแล้วตัวฝืดๆอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยดีสิ่งที่ดีคืออาบแล้วตัวลื่นๆอันเนี้ยค่ะคือดีเขาก็จะเป็นพวก soap free
อือหือ
อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะสบู่อาบน้ำที่เราใช้มันมีสารอะไรที่ทำให้เกิดการระคายเคืองหรือเปล่าเช่น salicylic acid glycolic acid บางทีอาบน้ำให้ตัวขาวแต่ว่าผิวแห้งแทนก็ก็อาจจะไม่ได้
อืม
อื
ค่ะ
มถ้าอย่างนั้นนั่นหมายความว่าในการเลือกเอ่อในการเลือกครีมอาบน้ำสำหรับคนที่มีอาการแบบละมนอย่างเงี้ยไม่ควรเลือกอ่าสบู่หรือครีมอาบน้ำที่ล้างแล้วแบบโอ้หนืดหนืด
เอียด
เอียด
หนืด
เออที่
เอียอ่าไม่ไม่
หนืดอ่า
มันแบบเอียดเงี้ย
ควรไม่ควรไม่ไม่ควรเอียด
ไม่ควร อ่ะงั้นถามค่ะมีคำถามอีกแล้วค่ะแล้วจะรู้ยังไงว่าหนูล้างสะอาดล่ะคะคุณหมอค่ะก็มันลื่น
เออใช่บางทีมันลื่นๆเนาะ
ใช่เราจะรู้
ก็คืออันเนี้
เออ
ยังไง
ยก็ต้องทำใจว่าอาบแล้วมันจะมีความแบบ มันจะมีความลื่นๆอยู่อันเนี้ยคือแบบมันชำระล้างไขมันเราออกไปได้ไม่หมด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าคนไข้บางคนถ้าไม่ชอบจริงๆหมอก็อ่าอ่ายอมยอมนิดนึงแต่ว่าก็ต้องไปโบกมอยส์เจอไรเซอร์ให้เยอะขึ้น
อืม อ๋อ แล้วอย่างงี้มีวิธีการเลือก
อืม
มอยส์เจอไรเซอร์ ที่เหมาะกับคนที่เป็นผิวแบบนี้ไหมคะ?
อ่ามอยส์เจอไรเซอร์ที่เหมาะก็จะต้องดูว่าเอ๊ะมันมันมีส่วนประกอบที่ดีมียูเรีย มี ceramide เป็นส่วนประกอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นมีกลีเซอรีนเป็นส่วนประกอบอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้ดีมอยส์เจอไรเซอร์อ่ะเวลาทาก็มีได้ตั้งแต่โลชั่น
อืม
ครีมหรือ oil ถ้าสมมติผิวแห้งไม่มากเราก็ทาแค่โลชั่น
ครีมอืม
โลชั่นก็เป็นเหมือนอ่ะน้ำผสม oil แต่ว่าน้ำเยอะกว่า แต่ถ้าครีมเนี่ยก็จะ oil เยอะกว่า หรือว่าทา oil ไปเลย ก็แล้วแต่ผิวของคนแล้วถ้าผิวแห้งหมอก็แนะนำว่าอาจจะต้องทาเป็นครีมที่เนื้อหนักนิดนึง
อืม
แล้วก็อาจจะโบก oil ทับ
อื
แต่เวลาการใช้ oil ก็ต้องระวังนะคะ
ม
เพราะว่าบางคนใช้ oil ไปเอาสิวขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูสภาพผิวของเราด้วย
อืม
บางคนไปทา oil แล้วมีรูขุมขนอักเสบเกิดขึ้นก็ต้องหยุด
อืม เข้าใจ ก็คือมีระดับของการใช้แหละ เราก็ต้องดูจากตัวเราเองด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังก่อนที่จะทำอะไรแบบนี้มาปรึกษาคุณหมอก่อน
ใช่
อย่าแบบวินิจฉัยตั่วเองว่าตัวเองเป็นแบบนี้แน่ๆเราใช้เนาะ
ใช
รวมถึงยาด้วยคุณหมอ เราเนี่ยพอรู้ว่าเราเป็นแบบนี้เราชอบไปซื้อไง ก็ตอนนี้แบบเราซื้อยาได้เยอะแยะมากมายแล้วเราซื้อ
มันซื้อง่ายเนาะ
อืม
ยาทานเองมันมีผลไหมคุณหมอ อย่างเช่นพวกยาแก้แพ้เราเป็นผื่นแบบเนี้ย
อะ แต่จริงๆอ่ะการกินยาแก้แพ้ยาแก้แพ้ในพวกนี้ก็คือหมายถึงพวกพวกแอนตี้ฮิสตามีนใช่ไหมคะเราก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้ผื่นแพ้เหงื่อมันเกิดจากการที่มันมีฮิสตามีน
ค่ะ
release มีการปล่อยฮิสตามีนจริงๆหรือเปล่าซึ่งไปจริงดูจริงๆมันไม่มีถ้าเป็นฮิสตามีการปล่อยฮิสตามีนจริงก็จะเป็นพวกลมพิษอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะฉะนั้นการกินยาแก้แพ้เพื่อรักษาอาการคันจากแพ้เหงื่ออาจจะไม่ได้เป็นการรักษาโดยตรงหมอว่ามันอาจจะช่วยจากการที่กินแอนตี้ฮิสตามีนแล้วก็ง่วงแล้วก็หลับไปตื่นมาคันไม่ไหวอย่างนั้น
อ๋อ
อ๋
มากกว่าแต่แบบถาม
ค่ะ
อ
ว่าแอนตี้ฮิสตามีนมารักษาได้ไหมหมอคิดว่ามันไม่ได้แต่มันอาจจะช่วยให้เราง่วงแล้วก็หลับไปเอาคันื
อ ม
หยุดคันตอนกลางคืนอะไรอย่างนั้น
สุดท้ายวิธีที่ดีที่สุดก็คือเมื่อเวลาที่เรารู้ว่าเหงื่อออกเราก็แบบอาจจะมีอ่าหนึ่งผ้าเย็นพกไว้หรือว่าก็เป็นผ้าเอ่อเขาเรียกนะเอ่อ
ผ้าเปียก
โคแพ็คอะไร
เออ
อ่
อย่างเงี้ยนะคะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ที่เอาไว้ประคบแต่ที่เหลือทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราสามารถได้ออกกำลังกายเสร็จมีเหงื่อออกมาเราก็
า
อาบน้ำเลย
ไปอาบน้ำ
ใช
เนาะแล้วก็โบกเข้าไปมอย
่
อ่ะโบก
เจอไรเซอร์
ค่ะ
ใช่ต้องเรียกว่าโบก
เราก็เลือกแต่ละผิวของตัวเองว่าถ้าเกิดว่าแห้งน้อยก็โลชั่นแห้งปานกลางหรือมากขึ้นมานิดนึงก็เป็นครีมีแต่บางคนถ้าไม่ไหวจริงๆก็เป็น
ก็ไปคร มอืม
oil นะคะ
อา
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่า
อือฮึ
ต้อง
oil แล้วอ่าเขาเรียกว่าอะไรอย่างที่คุณหมอบอกว่าเป็นสิวเป็นอะไรก็เบรกถอยหลังกลับ
เป็นสิวอืมอุดตัน
อ่
อ
มาหนึ่ง
าถู
า
ก้าว
กต้อง
ดูแต่ความเหมาะสมนะคะ
ค่ะ
ส่วนยาที่ไปซื้อเองเนี่ยก็ไม่แนะนำเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราไปซื้อมาทานเนี่ยมันใช่ตรงกับโรคหรือ
อืม
ใช่
เปล่าด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วก็ต้องดูแอนตี้ฮิสตามีนบางครั้งก็ต้องดูว่าเอ๊ะเราอายุเท่าไหร่เรามีโรคประจำตัวหรือเปล่าแต่ถ้ากินสั้นๆอย่างเงี้ยก็กินได้แต่ถ้าจะมากินระยะยาวหมอคิดว่าอาจจะไม่เหมาะสมเพราะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์บวกกับ
อืม
เฮ้ยมันมันมีปัญหากับยาที่เรากินอยู่ไหมตับไตเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วถามค่ะ อาการแพ้เหงื่อแบบเนี้ย หรือว่าแบบมีปัญหาเหงื่อเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดหลายๆอย่าง มันเป็นพันธุกรรมไหมคุณหมอ
อ่ะถ้าบอกว่าเป็นพันธุกรรมก็ต้องดูก่อนว่าพื้นฐานของเขาจากไอเหงื่อทำให้เกิดการระคายเคืองนั้นเป็นอะไร ถ้าสมมติว่าเป็น atopic dermatitis หรือโรคผื่นผิวหนังโรคภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยเป็นพันธุกรรมแน่นอนเพราะมันเกี่ยวข้องกับยีน
อื
หลายๆยีนซึ่ง
ม
ส่งต่อถ้าพ่อแม่เป็นภูมิแพ้ผิวหนังดูก็มีโอกาสที่จะเป็นค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้ต้องให้คุณหมอวินิจฉัยแล้วล่ะว่ามันคือโรคอะไรกันแน่
ใช่
และจะเกี่ยวกับพันธุกรรมหรือเปล่านะคะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นพวกผดร้อนอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวแน่นอนอ่า
ก็คือค่ะ
อืม
อืม
ใครก็เป็นได้
ก็ง่ายๆเลยจ้ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผื่นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เป็นนิดหน่อยๆแล้วหาย อาบน้องอาบน้ำแล้วหาย โอเค พักอยู่บ้านได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งขึ้นมาแล้วเริ่มถี่แล้วพบแพทย์ดีกว่า เนาะเราจะได้รักษาให้ถูกจุด
ค่ะ
เราจะได้รู้ด้วยว่าตัวเราเป็นอะไรกันแน่ จริงๆ
ใช่
อืม
จังๆเนาะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณก็จะต้องรักษาความสะอาด
และความชุ่มชื้นด้วยค่ะอ่า
ใช่ค่ะเราโบกเข้าไปค่ะ มอยเจอไรเซอร์โบกเข้าไปค่ะ
โบกเข้าไป ใช่
ดิแต่ครั้งนี้นะ ทำให้ดิฉันรู้ว่า สุดท้ายดิฉันก็ต้องกลับไปอาบน้ำแบบไม่รู้ว่าตัวเองสะอาดหรือเปล่า
<laughs> อาบน้ำแล้วลื่น
ไม่รู้ว่าอาบสะอาดหรือเปล่า เพราะบางทีมันล้างมันเหมือนมันไม่หมดอ่ะคุณหมอ
ๆอ่าจริง
ใช
มันแบบไม่หมดสักที่มันแบบวุดวัดวุดวัดวุดวัด
อืม
มันดู
อ๋อใช
มัน่ดูลื่นอ่ะ เหมือนเอาออยล์ราดตัวอย่างนี้ดีกว่าโอ้อย่างนั้นแหละ
อ๋ออย่างงั้นอย่างงั้น
แต่ก็เพื่อผิวที่ดีของเราแล้วเราก็จะได้ไม่มีปัญ่หาด้วยนะคะ
ใช
โอเคอ่ะ สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเหงื่อแบบนี้ค่ะ เขาควรมีวิธีในการดูแลตัวเองยังไงบ้างค่ะ
อ่าก็ถ้าสมมติว่าเอ่อโดนเหงื่อแล้วมีผื่นขึ้นเนี่ยค่ะก็ต้องมาสำรวจตัวเองแล้วว่าผิวของเราเป็นยังไงผิวเราแข็งแรงพอหรือเปล่านะคะถ้าสมมติว่าผิวเราแห้งเราก็ต้องอ่าอาบน้ำเร็วเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นทามอยเจอไรเซอร์ทุกวันเช้าเย็นภายในสามนาทีหลังจากอาบน้ำเสร็จ
อืมอันนี้แบบ golden period เนาะ
อืม คุณหมอ ทริคนี้ถาม ถ้าเกิดว่าไม่ใช่มอยเจอไรเซอร์ สมมติเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเนาะ เป็นคนที่ผิวมันอยู่แล้วเงี้ย หลังจากอาบน้ำสามนาที ทาโลชั่นบำรุงผิวด้วยเหมือนกันใช่ปะ
จริงๆก็ควรทานะคะไม่ถึงว่าในเอ่อในความเห็นของหมอหมอก็ทาครีมมาตลอดชีวิต
คอหสต
ใช่
คหสต
อ่ะ คือไม่เคยอยู่ได้โดยที่ไม่ทาครีมยกเว้นว่าเป็นคนที่แบบผิวมันจริงๆแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุด้วยคือถ้าสมมติเราเด็กๆอะไรไม่ทาเราก็อาจจะอยู่ได้แต่ถ้าสมมติเราอายุเยอะขึ้นส่วนใหญ่แนวโน้มผิวเราก็จะแห้งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว
อื
อืม
อืม
ม
ก็คือเวลาทองเขาเรียกนาทีทองก็คือสามนาทีหลังจากอาบน้ำรูขุมขนกำลังเปิด
ใช่เพราะว่ามันก็จะอาเซลล์ผิวเปิดอ่าเราก็จะ
โอ้
อืม
ดูดซึมได้ดีที่สุด
มันก็จะจวบจ้าบผิวเราก็จะจวบจ้าบจวบจ้าบจวบจ้าบ
อ่าเราก็
เออ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เลยสามนาทีไปแล้วผิวเราก็จะจุบจิบจุบจิบ
<chuckles>
แต่จริงๆแล้วมันดีนะ คือทาตอนที่มันยังเปิดๆอยู่แล้วมันน่าจะแบบซึมเข้าไปได้ดี
อ่ามันจะซึมได้ด
แล้วจะไม่เหนอะหนะหลังจาก
ี
อ่า
นั้น อื
หมอ
ก็เอา
ม
ก็จะบอกว่าเอาไปเลยเอาครีมตั้งไว้ในห้องน้ำเลยอาบน้ำเสร็จปุ๊บเช็ด
ง่ายๆค่ะ
เออทาเล
ตัวให้แห้งทาเลย
ยอืม
โอ อ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ผิวสวย อันนี้คุณหมอก็พูดเคล็ดลับของผิวสวยไปด้วยนะ
ใช
ไม่ใช่เฉพาะคนที่แพ้เหงื่อนะคะ
่
ดังนั้นใครที่อยากจะผิวสวยใสจริงๆ อยากให้จะเห็นคุณหมอมากๆเลย อยากให้ทุกคนเห็นคุณหมอ คุณหมอผิวดีมากค่ะ
มีออร่าค่ะปิ๊ง
ขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยเราอยากจะบอกคุณหมอว่าดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ติดโลชั่นมากแต่ผิวได้แค่นี้จริงๆ
ปิ๊งปิ๊ง อืม สวยในแบบของตัวเองค่ะคุณน้องอืม
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแพ้เหงื่อ และดิฉันก็ได้ความรู้แล้วค่ะว่าดิฉันไม่ได้เป็นโรคนะคะ ดิฉันแค่เหงื่อเนี่ยเป็นแค่สาเหตุสาเหตุหนึ่งนะคะ เป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้เป็นผื่นคันเท่านั้นเองนะคะความเชื่อที่ผิดนะคะ
อืมอืม
คุณผู้ฟังค่ะ
<laughs> โอเค
อ่ะ
ค่ะพบกันได้ทุกวันพุธที่ สอง และ สี่ ของเดือนนะคะ ทุกช่องทางในการรับฟังพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Apple Podcast SoundCloud Spotify Anchor Podbean หรือ YouTube แล้วก็ Facebook ของโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ จะพูดเร็วทำไมคะ เราทีก็พูดตามเลยนะคะ อ่ะ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ ขอบคุณคุณหมออีกสักครั้งนึงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาได้นะคะ ที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เรามนคนสวยค่ะ
แล้วก็คิมค่ะ ลาไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์
เมาส์ เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ